มา มาอาบน้ำนำกัน อาบน้ำนำแม่หมอนเด้อ ลงบ่อก่อน ครับ เอ้ย เย็นสบาย เย็นสบายเด้อ เย็นสบาย โอ้ย สวัสดีเสวยพี่น้อง อาบน้ำ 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 โอ้ย อาบน้ำฝนเย็นเย็น เย็นแท้เย็นว่า มาพี่น้อง ลูกหลานมาลอยนำแม่หมอนเด้อ <laughs> ลอยน้ำนำแม่หมอนเด้อ คนที่อาบ อาบน้ำฝนเย็นสบาย น้ำสะอาดสะอ้าง คักคักคัก อาบน้ำยามมื้อเช้ามีแฮง ตื่นมาแล้วกะค้างหม้อข้าวแล้วกะอาบน้ำโลดได้แม่หมอนนะ ยามมื้อเช้าอาบน้ำมีแฮง บ่ว่าฮ้อนบ่ว่าหนาว หน้าหนาวก็อาบยามมื้อเช้านะ อยากอาบน้ำอุ่นก็เป่งขึ้นจากน้ำได อาบน้ำอุ่น บ่ยาก น้ำเย็นอยู่ในห้องน้ำน่ะ ส่ำอาบน้ำก้อนอยู่ห้องน้ำน่ะ เย็นเย็น นี่ก็เย็นอีหลีนี่ ยามมื้อเช้านี่ เย็นคักอีหลี พอ บ่อาบหลาย เย็นแล้ว มีแฮง เย็นจ้อยๆ เพิ่นลาวก็เฮ็ดคักแล้วให้แม่นะ สิขึ้นจั่งใดได้เนาะบาดนี้ คือยวงสูงแท้ อับ เฮ้ย ยวงสูงหลาย วันนี้ก็มาส่วยข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อาบน้ำแล้วแต่งโตเรียบร้อย ก็มาส่วยข้าว แม่หมอนสิแยกต่างหากเด้อ อันนี้ข้าวก้นหวด อันนี้ข้าวเย็น อันนี้เฮาแบ่งต่างหาก เฮาบ่ส่วยปนกัน กินข้าวเย็นก่อน กินข้าวเย็นให้หมดซะก่อน เพราะว่ามันสิได้อุ่นหลายเทื่อ เฮามาอุ่นแต่ข้าวก้นหวดเอา ใส่ติ๊บหนึ่งต่างหาก ก้นหวดใส่ติ๊บหนึ่งต่างหาก ข้าวเย็นใส่ติ๊บหนึ่งต่างหากเนาะ เฮาบ่ส่วยปนกัน บัดนี้ก็มาส่วยก้นหวดบัด ข้าวก้นหวดอันนี้ ข้าวที่เฮามา แม่หมอนนึ่งข้าว นึ่งกุ้มสองมื้อเลยได้นี่ มื้อแลงก็อุ่นข้าวเย็นกิน มามื้อเช้าแล้วมื้อแลง ว่าซั่นซะ มื้อเช้ายังบ่ได้เหลือข้าวเย็นมาก็หลายเลยแหละ ใส่สามติ๊บ เผื่อลูกเผื่อหลานมา เผื่อลูกหลานมาแต่ทางอื่นก็กินนึ่งข้าวหน่อยหนึ่ง เผื่อแขกเผื่อคน เผื่อลูกหลานมาเด้อพี่น้องเด้อ กันด้วยแบบกับเฒ่าเบิ้ลสองคนนะ โอ้ย สองมื้อกินบ่เบิดข้าวนะ เผื่อลูกหลานมาหลิ้นนำเนาะ ปุกลุกมาบ่ นั่นบ่ มาหลิ้นนำย่า ก็หาข้าวสู่เขากิน ปิ้งปลาแห้ง สิกินกับตำหมากแตง นี่ก็มาเบิ่งแม่หมอนต้มแซ่บเด้อพี่น้อง ต้มแซ่บหมูสับเด้อ ปรุงแล้วเรียบร้อย สุกแล้ว ก็สิตำหมากแตง กินกับปิ้งปลาแห้งแน่ ออกมาข้างนอกอากาศก็ครึ้มครึ้ม เบิ่งนั่นเนี่ย ตกอีกแล้วเด้อฝนน่ะ อากาศครึ้ม ฝนสิตกอีกแล้ว ตกทุกมื้อ ตกทุกมื้อทุกวัน บรรยากาศข้างนอกบ่มีหยัง ถ่ายสวนครัวให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าซั่นว่าซี้ อย่าพาเปิดพานายแม่หมอนเด้อ ทุกมื้อบ่มีหยัง ถ่ายแต่สวนครัวเรือนนี่แหละ เบิ่ง ทำกับข้าว กินโน่นกินนี่ <laughs> เบิ่งแน่เนี่ย โอ้ย กกอันนี้มันหักนะ ยอดงามๆ นี่มีเห็ดแกงใส่เด้ ผักติ้ว เฮือนนางแฮน หักมาพี้เลยงานี่ เดี๋ยวจะหาไม้ค้ำเมี้ยน เอาไว้กิน <laughs> บรรยากาศข้างนอก หมากสาลีนี่จักสีสาลีหวานหรือสาลีข้าวเหนียวยังบ่ฮู้เลยนี่ เป็นหมอยแหละ ออกหมอยแล้ว สาลีหวานก็แซ่บ สาลีข้าวเหนียวก็แซ่บคือกัน มังกรก็เก็บกินหมดหลายลูกเลยเด้ เก็บได้กิน เก็บกินหลายลูกเลยเด้ มังกรก็นะ โอ้ย เห็นบ่มีรถวีโก้ก็ <laughs> มีเป๊ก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  เก็บมาแล้วให้เพิ่นออกใหม่ ยอดบักอึแม่หมอนเก็บลวกมื้อวาน เก็บลวกกินมื้อวาน แซ่บแซ่บหวานหวาน มันจะเบิ่นถมขุมมัน นี่ อันนี้นี่มีประโยชน์ได้เด้อ นี่เด้อ เดี๋ยวก็เอาโต๊ะมาตั้งอยู่นี่ ปัดมันเป็นแป้นสะอาดเรียบร้อย เอาโต๊ะมาตั้งอยู่นี่ กินข้าว สวาดเสวย นี่เพิ่นถมแล้วนี่ เอาขี้ดินอยู่หน้าบ้านนั่นแหละมาถม บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ถ่ายบรรยากาศสวนครัว บ่มีหยัง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กินข้าวเนาะพี่น้อง โอเค บาย